ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่งาน Automation Expo สองพันยี่สิบสาม ครับ งานนี้วันนี้จัดเป็นวันแรกนะครับ จัดทั้งหมด สาม วัน วันที่ แปด เก้า แล้วก็ สิบ มีนาคมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ประชุม ไนซ์ ครับ ก็ตั้งอยู่ในบริเวณสวนนงนุชนั่นเอง ก็อยู่ที่พัทยาครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินชมกันครับว่าใน Automation Expo ปีนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ตามมาเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่เป็นหุ่น service นะครับ หุ่น service ก็จะเป็นหุ่นที่คอยช่วยบริการ ซึ่งหลายๆคนก็จะเริ่มเห็นแล้วว่ามันก็จะมีหุ่นยนต์ที่อยู่ในพวกร้านสุกี้ชาบูใช่ไหมครับ จะเข้ามาช่วยเสิร์ฟ และถ้าตอนนี้ใครที่ไปสนามบินแล้วเห็นว่าตอนนี้สนามบินทั้งสุวรรณภูมิแล้วก็ดอนเมืองเนี่ยเขาใช้หุ่นยนต์ทำความสะอาดแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยก็เป็นของ เองครับ RASPAL ครับผม ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยก็มาทั้งจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็คนไทยเนี่ยเอามาพัฒนาต่อด้วย ผมว่าอาจจะพอเรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีแบบของคนไทยเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณป๊อปครับ เป็น Product Marketing นะครับของ Product ที่ชื่อว่า เอ บี บี Ability ครับ คุณป๊อปครับ เอ บี บี Ability มันคืออะไรครับผม
เอ บี บี Ability ก็คือเอ่อย่อมาจาก เอ บี บี Energy and Asset Management นะครับ ก็คือหลักๆก็คือเราเอาอุปกรณ์นะครับมาอัปเกรดนะครับ คือขึ้นไปในสู่ของที่เป็นระบบ Communication System นะครับ ก็คือหลักๆเราสามารถที่จะ Monitoring เอ่อดูเรื่องของค่าพลังงาน เทรนด์ของการใช้งานในพลังงานของ Plant ใน System ที่เราต้องการได้นะครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาเดินดูตัวสาธิตของเจ้า เอ บี บี Ability กันครับผม ดูด้านไหนก่อนดีครับ ด้านนี้หรือด้านนี้ โอเค ด้านนี้ อ่า กล้องมาดู โอเค เพราะคำถามคือ แล้วเราจัดการอะไรกับตัวคำว่า asset คือสินทรัพย์กับพลังงาน
ใช่ ถ้าพูดถึงโดยภาพรวมก็คือสินทรัพย์ก็คืออุปกรณ์แล้วก็ทั้งหมดที่อยู่ในโรงงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์พวกนี้ก็คือจะเป็นตัวแปรสำคัญในเรื่องของตัวเอ่อสินทรัพย์ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งหลักๆที่เรามาโชว์วันนี้ก็คือจะมีตัว เอ ซี บี นะครับ มี Metering นะครับ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ที่เป็น Motor Starter นะครับ
แล้วเวลาที่เราต้องใช้ เอ บี บี Ability ตัวเนี้ยถามว่าแล้วโรงงานหรือเจ้าของโรงงานเขาจะได้ประโยชน์อะไรเพิ่มขึ้นครับ
โอเค หนึ่งเลยก็คือเขาจะสามารถที่จะเห็นข้อมูลออนไลน์นะครับ ก็คือข้อมูลทุกอย่างเนี่ยจะส่งถูกส่งขึ้นไปที่ระบบ Cloud-based System นะครับ ซึ่งในระบบ Cloud-based System เขาสามารถที่จะ Monitoring ได้ตลอด anywhere anytime นะครับ ทุกที่ทุกเวลา
ถ้าท่านใดนะสนใจหรือเริ่ม implement พวกระบบอัตโนมัติ ระบบ energy saving ต่างๆ ในโรงงานแล้วนะครับ implement เสร็จยิ่งถ้าเป็นระบบอัตโนมัติยิ่งดี เพราะแสดงว่าโรงงานของคุณนะกำลังคุยด้วยภาษา Data ได้
ครับ
อย่าลืมนะครับ พลังงานนี่แหละกำลังจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้คนแพ้หรือชนะ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องการส่งออก ใครกำลังปวดหัวเรื่องค่าไฟ ตรงนี้มีคำตอบครับ เพราะระบบอัตโนมัติอย่างที่ผมบอกอ่ะมันไม่ใช่แค่เครื่องจักรหรือว่า robot ที่ทำงานแบบ อัตโนมัติอย่างเดียว มันเชื่อมกันแล้วมันต้องคุยกันด้วย Data ครับ ไม่ว่าจะ ไอ โอ ที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคุยกันแบบ Machine to Machine แบบ Wireless เนี่ยทุกอย่างต้องอาศัย ห้าจี เข้าไปช่วยนะครับ เราไม่สามารถใช้ Wi-Fi ในโรงงานอัตโนมัติได้นะครับ แล้วก็ สี่จี ก็รองรับความหนาแน่นไม่เพียงพอ แต่พอมี ห้าจี แล้วอะไรล่ะครับที่จะเป็นตัวประมวลผลข้อมูลก็คือเรื่องของ Cloud ครับ ดังนั้นถ้าใครที่มางานนี้ก็จะเห็นนะครับว่าที่บูธ เอ ไอ เอส ไม่ได้มาโชว์เรื่อง mobile phone ไม่ได้มาโชว์เรื่องของสมาร์ทโฟน แต่มาโชว์เรื่องของระบบการผลิตอัตโนมัติ เพราะตอนนี้ เอ ไอ เอส เขาพยายามที่จะรวม service ต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการด้านธุรกิจ แล้วก็อุตสาหกรรมเนี่ยเอาไว้บน Cloud Service ของเขา จะเห็นว่าเราตอนนี้เรามี robot ตัวเล็กๆนะครับที่มี tray เขาก็สาธิตว่าถ้าเราจะทำให้ robot จำนวนขนาดเนี้ยมันสามารถที่จะ เดิน รับส่งของได้อย่างถูกต้องแม่นยำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Order Processing หรือว่าจัดส่งวัสดุอุปกรณ์การประกอบต่างๆ แล้วมีปริมาณหุ่นยนต์ขนาดนี้ และมีพื้นที่ที่แคบแบบนี้ มันต้องทำงานโดยอัตโนมัติได้อย่างแม่นยำ และมันต้องสื่อสารแบบ เรียกว่า มี resolution ที่ละเอียดมากๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้ ห้าจี เพื่อการเล่นเกมไม่กระตุกหรืออะไรไม่ใช่นะครับ เพราะในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยความแม่นยำและความละเอียดของมันคือต้องระดับแบบ millisecond เลยนะครับก็นี่ก็จะเป็น showcase ของทาง เอ ไอ เอส วันนี้ เอ ไอ เอส ไม่ได้มาขายไม่ได้มาขาย Data Plan แต่มาขาย Service และขายสิ่งที่เรียกว่า Infrastructure ครับ ถ้าคุณต้องการใช้ ห้าจี ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องซื้อซิม แจกพนักงานในโรงงานหรือซื้อซิมติดตั้งใน robot แต่คุณสามารถทำ private ห้าจี ในโรงงานของคุณได้ มี private เสร็จ มี Data Center มี Edge Center และมี Cloud Service ที่พร้อมที่จะ deploy บริการใหม่ๆ ผ่าน Cloud ได้แบบไร้รอยต่อ อ่ะ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญเลยนะครับ ก็คือเป็นระบบอัตโนมัติที่ผมว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะได้รับความนิยมมากที่สุดเลย คือระบบอัตโนมัติที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดเก็บเรื่องของ Smart Warehouse ครับ นี่เป็นระบบ เอ เอส อาร์ เอส แบรนด์อันดับหนึ่งของโลก เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งแบบทิ้งห่างอันดับสองเลยนะครับ ก็คือ Kardex Remstar ครับเขาทำระบบ Automated Storage System ครับผมคือการจัดเก็บวัสดุแบบแนวตั้ง แล้วข้างในเนี่ยเขาจัดเก็บชิ้นส่วน Equipment ต่างๆ แบบประหยัดพื้นที่มากๆครับ และอาศัยการเคลื่อนที่ของ rack ของ shelf ที่อยู่ด้านใน ในการจ่ายสินค้าลงมานะครับ ก็แบรนด์นี้มาจากเยอรมนีนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยก็จัดจำหน่ายแล้วให้บริการโดย Store Master ครับ ซึ่งเมื่อตอนช่วงปลายปีที่แล้วนะผมได้ถามเขาว่าเรื่องของความนิยมในระบบ เอ เอส อาร์ เอส อันนี้มันค่อนข้างล้ำมากนี่เป็นยังไง ปรากฏว่าประเทศไทยนะครับมีออเดอร์ล้นมากเรียกว่า back order แบบ ข้ามครึ่งปีกันเลยทีเดียว คือตอนนี้ใครๆก็อยากจะลดการใช้คนนะครับลดการใช้เวลาแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้น จริงผมเคยคุยกับมิตซูบิชิเนี่ยเขาบอกว่าแค่หุ่นยนต์อย่างเดียวยังไม่เรียกระบบอัตโนมัติ มันต้องมีระบบควบคุมมอนิเตอร์แบบนี้ ทีนี้ปีนี้มิตซูบิชิมีเรื่องที่ทันสมัยแล้วน่าสนใจมากๆครับ คือเรื่องของ decarbonizing คือระบบอัตโนมัติที่ดีนะ เมื่อกี้ผมได้บอกว่ามันต้องช่วยเรามอนิเตอร์เรื่องของการใช้พลังงานต่างๆ พลังงานไฟฟ้าได้ แต่วันนี้ครับโลกกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ข้อตกลงในการหยุดแล้วก็ลดการปล่อยคาร์บอน นั่นแปลว่าตั้งแต่วันนี้โรงงานที่อยากจะส่งออกไปยุโรปไปประเทศอื่นๆในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ต้องวัดการปล่อยคาร์บอนของตัวเองได้ แต่คุณจะวัดยังไงอะ ถ้าไม่มีระบบอัตโนมัติที่เข้าไป integrate อยู่ในระบบการผลิตการทำงานต่างๆ ทีนี้จะทำให้การวัดคาร์บอนและการเคลมคาร์บอนเครดิตเนี่ยมันเป็นไปอย่างมีมาตรฐานครับ แล้วก็เชื่อถือได้นะ ใครคาร์บอนไม่พอก็ค่อยไปซื้อเพิ่มเอา ตอนนี้ผมก็อยู่ในโซนของ Food Tech Expo ครับ และตรงนี้ก็เป็น showcase ของการโชว์เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับเรื่องของ Agritech แล้วก็เรื่องของ Food Tech ครับผมที่น่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ฮอตฮิตที่สุดอย่างหนึ่งนะครับของยุคนี้ก็คือเรื่องของการปลูกพืชในโรงเรือนครับ บางคนอาจจะเรียกว่าเป็น Smart Farm บางคนอาจจะเรียกว่าเป็น Greenhouse Technology สิ่งนี้ครับเป็นเรื่องที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตการเกษตรที่มูลค่าสูงได้นะดูอย่างตัวอย่างอันนี้ครับ ผักที่มีมูลค่าสูง ผลไม้ที่มีมูลค่าสูงต่างๆเนี่ยวันนี้ประเทศไทยสามารถปลูกได้ แล้วสามารถปลูกได้ดียิ่งขึ้น และสามารถปลูกได้แม้แต่ในพื้นที่ในท้องถิ่นที่มีภูมิอากาศไม่ได้เหมาะกับผลไม้ประเภทนั้นนะครับ เพราะถ้าเราสามารถที่จะเข้าใจธรรมชาติ ก็จะทำให้สมาร์ทฟาร์มเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าเพิ่มผลผลิตให้กับพืชเศรษฐกิจที่มีมูลค่าสูงได้นะครับ ตรงนี้ผมอยู่ในบริเวณด้านหน้าของบูธ Speedy Access ครับ เป็นผู้ให้บริการเป็นผู้ติดตั้ง และให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการปลูกพืช ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการก่อสร้างนะครับ ให้คำปรึกษาได้แม้แต่ว่าคุณอยากจะปลูกพืชประเภทอะไร แล้วมันเหมาะกับการสร้างโรงเรือนแบบไหน ทีนี้มาจบส่วนสุดท้ายนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับด้าน Food Tech นะครับ ก็คือเรื่องของบรรจุภัณฑ์ครับ เวลาพูดถึงบรรจุภัณฑ์อ่ะ เราต้องมองข้ามเรื่องถุงพลาสติกที่เป็นถุงแบบโบราณโบราณได้แล้วนะครับ สินค้าการเกษตรอาหารของเราดีๆเนี่ยบางทีตายหรือตกม้าตายเนี่ยเพราะบรรจุภัณฑ์มันมันล้าสมัยครับ มันไม่ปลอดภัยนะ บางคนยังใช้ถุงพลาสติกแล้วเย็บแม็กอยู่เลย ซึ่งมันเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ผู้บริโภคเนี่ยคุณต้องการยืดอายุ คุณต้องการป้องกันความชื้น คุณต้องการป้องกันแสง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับ วันนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ไกลเกินไปกว่า เอส เอ็ม อี หรือ โอ ท็อป จะเข้าถึงแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าใครอยู่ในอุตสาหกรรมการเกษตรหรืออาหาร อย่าลืมต้องแวะมาโซนนี้ครับ Food Tech Expo จัดอยู่ในงาน Automation Expo ของเรานี่เองครับ ดูกันต่อตรงนี้อ่าเดี๋ยวดูดูโลโก้ตรงนี้กันหน่อยหนึ่งนะครับ เอส ไอ ครับ ย่อมาจาก System Integrator นั่นเอง แล้วก็โซนนี้ครับก็คือ เอส ไอ Pavilion ครับ เพราะว่าวันนี้ หลังจากที่เราเก็บข้อมูลเนี่ย คนที่เข้ามาเดินงานนะ ผู้บริหารโรงงานหรือเจ้าของโรงงานเนี่ย เขาไม่ได้อยากมาซื้อเครื่องครับ เขาไม่ได้อยากมาซื้อ Equipment แต่เวลาที่เขามางาน Automation เนี่ยเขาอยากได้คนช่วยวางระบบ คือทำยังไงให้ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ สายพาน การตรวจวัดเลเซอร์ต่างๆเนี่ยมันเข้ากันได้จริงๆ กับลายการผลิตของเขา ดังนั้นคนสำคัญจริงๆ ก็คือ System Integrator ครับ บางทีก็มีทั้ง เอส ไอ มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกับ เอส ไอ ด้วยกันเอง เพราะการจะวางระบบ อัตโนมัติที่มัน smart จริงให้โรงงานเนี่ย พูดตรงๆ บางที เอส ไอ เจ้าเดียวไม่พอ บางที robot หรืออุปกรณ์ของแบรนด์เดียวก็ไม่เพียงพอ เอส ไอ ต้องทำงานร่วมกันแล้วครับ ยุคนี้เพื่อให้ลูกค้านะเจ้าของโรงงานเนี่ยเขาได้รับประโยชน์ให้คุ้มค่าที่สุด แล้วมันจะได้เป็น Smart Factory จริงๆ ครับ โซนนี้เราเรียกว่าเป็นโซน Networking Area นะกิจกรรมที่อยู่ข้างในก็คือการทำ Business Matching นั่นเองนะครับพูดคุยระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย แต่มันไม่ได้มีแค่เอาคนซื้อคนขายจัดโต๊ะมาให้นั่งคุยกัน solution ด้านการลงทุนคือ เฮ้ย อะไรที่เป็นระบบอัตโนมัติ แล้วเมื่อลงทุน บี โอ ไอ เขาให้บัตรส่งเสริมนะแล้ววิธีให้บัตรส่งเสริมของ บี โอ ไอ เนี่ยหลายคนคิดว่า บี โอ ไอ อาจจะมีแค่เรื่องของบริษัทข้ามชาติหรือบริษัทขนาดใหญ่ซึ่งจริงไม่ใช่แล้วนะครับ ทุกวันนี้เนี่ย บี โอ ไอ ให้ความสำคัญกับ เอส เอ็ม อี มากขึ้น ตัวเลขที่น่าสนใจครับ คุณคิดว่าคุณต้องลงทุนแค่ไหนถึงจะได้รับการส่งเสริมจาก บี โอ ไอ อาจจะคิดว่าแบบหลายสิบล้านแต่จริงๆครับ เริ่มต้นแค่ ห้าแสน คุณสามารถที่จะขอรับการส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ ได้ และการให้คำปรึกษาตรงโซนนี้คือจะมีผู้เชี่ยวชาญจากโซน เอส ไอ ด้วยนี่แหละครับ ที่ไปบอกว่าระบบแบบไหนที่เรียกว่าเป็นระบบอัตโนมัติ หรือเป็นระบบที่สนับสนุนอุตสาหกรรม New S Curve ที่ บี โอ ไอ เขาให้คำปรึกษา จะได้ไม่ขอผิดขอถูก หรือตอนขอรู้วิธีเลยว่าต้องทำ paper แบบไหน ให้ได้รับการส่งเสริมสำหรับเรื่องของระบบอัตโนมัติในปีนี้เนี่ยต้องเรียกว่าคึกคักเพิ่มมากขึ้นจริงๆนะครับใน AUTOMATION EXPO สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสต้อนรับนะครับคนจากหลายอุตสาหกรรมแล้วก็หลายพื้นที่ด้วยนะครับแต่ละท่านเนี่ยไม่ได้แค่มาดูสินค้านะครับแต่ในปีนี้เราเราเห็นเลยว่าเกือบทุกโรงงานเนี่ยมาเพื่อมองหา solution ครับมาเพื่อหาวิธีที่จะเข้าไปปรับปรุงโรงงานเดิมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยระบบอัตโนมัตินั่นเองครับและรวมไปถึงเรื่องของหัวข้อสัมมนาใหม่ๆต่างๆนะครับทั้งเรื่องของ robotic เรื่องของระบบอัตโนมัติ ไอ โอ ที ที่ก็คนฟังล้นนะครับแทบจะเกือบทุกห้องเลยทีเดียว ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมใน AUTOMATION EXPO สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้เนี่ยจะได้รับประโยชน์นะครับแล้วก็นำเอาคำแนะนำต่างๆนำเอา solution ต่างๆนำเอาคำที่ไปปรึกษากับบรรดา เอส ไอ หรือว่า System Integrator เนี่ยกลับไปปรับใช้แล้วก็วางแผนปรับปรุงโรงงานให้เป็นระบบอัตโนมัติให้ได้มากขึ้นนะครับ และ AUTOMATION EXPO สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจเข้ามาเยี่ยมชมนะครับดู เรื่องของหัวข้อสัมมนา แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ทั้งในงานแล้วก็ผ่านทางออนไลน์นะครับ และ Automation Expo สองพันยี่สิบสี่ ในปีหน้า ก็จะกลับมาด้วยคอนเทนต์ที่ใหม่ ใหญ่แล้วก็น่าสนใจและแน่นอนว่าก็จะยังคงให้ประโยชน์กับทุกท่านในการนำเอาความรู้เทคโนโลยีกลับไปปรับปรุงโรงงานให้เป็นระบบอัตโนมัติ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพแน่นอนครับสำหรับในปีนี้ขอบคุณทุกๆท่านมากนะครับ สวัสดีครับ